สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ว่าตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของ เขาเรียกว่าเป็น Bats Cave Temple นะครับหรือแปลเป็นไทยเนี่ยก็ประมาณวัดถ้ำค้างคาวนะครับก็จุดตรงนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ในเกาะปีนังของประเทศมาเลเซียครับแล้วก็ตั้งอยู่ห่างจุดของสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของที่ปีนังก็คือปีนังฮิลนะห่างจากจุดของปีนังฮิลเนี่ยประมาณ500 เมตรนะ ใช้การเดินเท้ามาเนี่ยก็จะเดินกันประมาณ 500-600 เมตรประมาณนี้นะครับก็นี่จะเป็นบริเวณหินขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นที่ประดิษฐานของเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของทางลัทธิเต๋านะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีจุดให้ได้สักการะด้วยนะฮะ สังเกตนะว่า สิ่งอะไรที่เกี่ยวกับความเป็นมงคลนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของทางจีนเนี่ยจะใช้สีแดงเป็นหลักนะครับสีแดงนี่ก็เป็นสีมงคลแล้วก็เป็นสีที่เรียกว่าให้พวกโชคลาภต่างๆนะครับ ด้านหน้านี่รู้สึกจะมีพวกบรรดาพวกลุงลุงป้าป้ากงอาม่านะครับนั่งอยู่นะ แล้วก็ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดเอาไว้ สักการะนะครับน่าจะเป็นพวก เทพ ไว้กงนะครับ เทพเจ้าที่ เขาว่ากันว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับให้ความรุ่งเรืองความเจริญนะครับในหน้าที่การงานหรือว่าในชีวิตนะครับแล้วก็จุดตรงนี้นี่ก็จะมีจุดที่คนเข้ามาปักธูปสักการะกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเทพเปกกงนะครับตามความเชื่อของทางลัทธิเต๋านะครับ แล้วก็พวกของอย่างส้มนะครับแล้วก็พวก ขนมต่างๆนะครับเนี่ยครับที่เราเห็นตามงานตรุษจีนงานไหว้ต่างๆนะฮะ ตรงนี้นี่ก็สามารถทำบุญกันได้นะครับ เนี่ยบรรยากาศด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศบริเวณด้านในกันนะฮะก็ถือว่าเป็นสถานที่เล็กๆนะครับ แทบจะไม่มีผู้คนเลยครับ คือผู้คนเนี่ยไปอยู่ตรงปีนังฮิลกันหมดนะครับ จุดของปีนังฮิลเนี่ยมีนักท่องเที่ยวนี่มากันค่อนข้างจะเยอะมากนะครับส่วนจุดตรงนี้เนี่ยก็นักท่องเที่ยวนี่แทบเป็นศูนย์เลยครับแต่อยู่ไม่ห่างกันนักนะฮะ อยู่ห่างกันแค่ประมาณ 500-600 เมตรนะครับนี่ครับด้านหน้านี่มีเขียนว่า Bat Cave นะครับหรือว่าทางเข้านะครับด้านบนนี่ก็จะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ด้านล่างนี่ ที่มีคำว่า Bat หรือว่าค้างคาวเนี่ยเขาว่ากันว่ามีค้างคาว อาศัยอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ด้วยครับเนี่ยครับเป็นถ้ำหินนะ ข้างในนี่ก็ไม่ได้มืดอะไรมากมายนะครับไม่ต้องใช้ไฟส่องสว่างนะครับนี่ครับเจอแล้วครับจุดของพวกตัวค้างคาวนะฮะ พวกนกมีหูหนูมีปีกที่เขาจะเรียกกันนะฮะนี่ก็กำลังนอนห้อยหัวอยู่นะฮะ ช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วงค้างคาวนอนหลับพักผ่อนนะครับค้างคาวเนี่ยจะออกหากินในช่วงเวลายามค่ำคืนนะครับกลางวันพวกมันก็จะนอนกันนะฮะ เนี่ยครับค้างคาว แต่ก่อนเนี่ยเคยมีค้างคาวอยู่จำนวนมากเลยนะครับแต่พอเกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยค้างคาวก็ลดน้อยลงไปครับปัจจุบันเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณไม่กี่สิบตัวนะครับที่อาศัยอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้นะ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะมีจุดให้กราบสักการะด้วยนะครับ เนี่ยของธรรมเนียมจีนตามความเชื่อของลัทธิเต๋านะครับ มีพวกเหล้านะฮะโอ้มีเบียร์กินเนสด้วยนะ เบียร์กินเนสนี่เป็นเบียร์ที่มียี่ห้อแล้วก็มีชื่อเสียงของทางประเทศไอร์แลนด์นะครับ แล้วก็มีส้มนะฮะ แล้วก็ด้านนี้นี่ก็จะมีเป็นรูปปั้นของพวกตัว ไม่แน่ใจนะจะเป็นพวกนกกระยางนกกระสาอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ครับก็มีอยู่ประมาณแค่นี้สำหรับบรรยากาศบริเวณด้านภายในนะครับ มองเห็น ค้างคาวอยู่ตรงจุดด้านนี้อยู่ไม่กี่ตัวนะฮะ เท่าที่สังเกตคาดการณ์แล้วเนี่ยผมว่ามีไม่ถึง50ตัวนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ อาจจะสัก 20-30 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านภายในนี่ก็มีขนาดเล็กนะครับ ไม่ได้กว้างอะไรมากนักนะฮะ แต่เป็นจุดที่เข้าชมฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะแต่ถ้าใครอยากจะทำบุญนี่ก็สามารถทำได้นะครับ จุดทำบุญนี่ก็จะอยู่บริเวณจุดด้านหน้าตรงนี้นะครับ เนี่ยบรรยากาศบริเวณ ด้านหน้าถ้ำนะครับ เนี่ยจุดบริเวณทางเข้าถ้ำก็จะอยู่ตรงนี้ครับเราก็จะเห็นก้อนหินขนาดใหญ่ นะฮะ ก็ถือว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่จุดยอดนิยมนะฮะแต่ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ Penang ฮิลนะครับ นี่ด้านบนนี่รู้สึกว่าจะมีศาลอยู่ด้วยนะ เขาว่ากันว่าศาลบริเวณจุดตรงนี้เนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่า200 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างจะมีอายุยาวนานแล้วก็มีความเก่าแก่อยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับบรรยากาศบริเวณด้านนอกนะฮะผมก็มาถ่ายคลิปนะฮะพยายามถ่ายคลิป สถานที่ต่างๆที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นสถานที่ที่ดูแปลกๆนะครับผู้คนไม่ค่อยมากันเท่าไหร่แต่ผมเนี่ยมานะฮะ นี่ก็เป็นจุดของ Bats Cave Temple ครับหรือว่าวัดถ้ำค้างคาวนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของ Bats Cave Temple หรือว่าวัดถ้ำค้างคาวครับที่ตั้งอยู่ในเกาะปีนังของประเทศมาเลเซียก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ